ผมว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแนวสองหนึ่งสองนะครับ แล้วก็อยู่กันในโซนสกอร์ส้มนะครับ หนึ่งพัน ใบนะฮะผมไม่เคยเปิดเยอะขนาดนี้มาก่อน จริงๆเคยเปิดเยอะกว่านี้ แต่ว่าเป็น ไอ ดี คนอื่น ไอ ดี ผมเนี่ย อันนี้คือจำนวนที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยเปิดมาครับผม สวัสดีครับพบกับผม Batsmith สำหรับคลิปนี้นะครับผมตัดมาจากใน stream ของผมนะ ผมแปะตาราง stream ไว้ให้ตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาเพื่อนเล่นหรืออยากหาเพื่อนคุยนะครับ เจอกันได้ทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอังคารหนึ่งวันนะครับ อันนี้ขออนุญาตเป็นวันหยุดประจำช่องผมสักหนึ่งวันแล้วกันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขออ่านแชทก่อน <laughs> ขอแค่ไม่เค็มครับ คุ้มๆใช่ไหมสี่ร้อยกว่าใบได้อันนี้สื่อ ห้าดาวตัวเดียวที่เหลือสี่ดาวพลาดครบแล้วใช่ไหมหกใบเหรอ อ๋อ เปิดหกใบก่อนได้เลย อันนี้ ถ้าคาดหวังใช่ไหม หนึ่งพันใบก็ต้องห้าตัวนะ เรามานับกันนะครับ ประมาณการว่าควรจะได้ห้าดาวห้าตัวนะครับ นะมาดูกันว่าจะได้กี่ใบนะครับ เปิดทิ้งเปิดขว้างไปก่อนหนึ่งใบ สองใบ ไม่สามสี่หมื่นเลยเหรอ กว่าจะครบสามสี่หมื่นคืออะไรครับผมเฮ้ย มาเลยเหรอ แล้วออกมาเลยห้าดาวตึงๆไปหนึ่งทีเนซึโกะไม่เป็นไร <laughs> มาเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องเนคนแรกนะ วันนี้ผมอยากได้ทั้งเนขาวเน ม่วงเลย <laughs> อ๋อ ตึงๆไปหนึ่งทีโอเค ผมไม่ค่อยชอบไอ้นี่เลยอะผ่าแบบใหม่เลยเนี่ยแบบเนี้ย ผมไม่ค่อยชอบเลยครับอ้าวแต่นี่มานะครับคอลแลบ มาแต่วันเลยวะ มันไม่ค่อยลุ้นเห็นปะ เซนิสึ ธาตุไฟ ตึงๆไปหนึ่งที เนห้าสีไปตึงๆจัดไปเนห้าสีวันนี้ อันนี้เหมือนกระตุกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันได้หรือเปล่า ผมไม่ได้ปรับ สายฟ้าสีม่วงนะครับ อันนี้มันผ่าใครอ่ะอ๋อผ่าฮาร์ก กระตุกอีกแล้ว <laughs> กระตุกอีกแล้วสวัสดีคุณต้นซาซ่าครับผม กระตุกอีกแล้วโอ้โหนี่สี่ดาวสามตัวเลยนะ ผมอยากได้เนซึโกะมืดร่างอสูรสวยดีใช่ผมก็อยากได้เนซึโกะมืดมาแล้วครับผม ดาบพิฆาตอสูรตัวแรก ทันไฟทันไฟโอ้โหเป็นน้องเนอีกแล้ว <laughs> น้องเนตัวที่สอง สวัสดีคุณ สาม เค ครับผมเปิดมาจะให้ ตัวดีหน่อยก็ไม่ได้ วีเชอร์แสงเหรอ อ่าอันนี้สาวเจ้าสังเวียนนะครับคาซันด้า โอ้โหไม่หมุนเลยเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยเห็นปะเนี่ยมันไม่มีลุ้นเลยครับ พอแบบมันไม่ผ่าแล้วมันไอ้นี่เลยอะ จริงๆแล้วสำหรับคนสกอร์เยอะมันดีนะเนี่ยเห็นไหม ดีอยู่นะแต่มันไม่ลุ้นเลยครับ มาแล้วอันนี้ไม่กระตุกครับน่าจะเป็นสี่ดาวธรรมดาแล้วก็ไม่มีหมุนหมุนวนๆด้วยอันนี้เราอาจจะ skip เข้าไปได้เลยครับ มาแล้วครับผม เนลมออกพอๆกับยูจิลม <laughs> หรือเมงูมิไฟเลยเหรอนี่ไง เซนนิสึนี่ไงโอ้ยหมูป่ามา ผมได้ครบยังเนี่ยเหมือนจะได้ครบแล้วนะใช่ปะ ไอตัวกิกี้สี่ดาวนี่คือได้ครบแล้วดิ ทำไม collab มาบ่อยจัด เมื่อวานสงสารโอบิ๊กเลย <laughs> เกียวเมเหมือนจะดูดีแต่ ไม่ค่อยดีเลยผมลองแล้วใช่ก็ผมบอกแล้วมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดหรอก เสื้อสีเหลืองชื่ออะไรนะธาตุอื่นห้าดาวทำไมแสง มันได้ ได้มันสี่ดาวเองใช่ไหมชื่อเซนิสึครับผม ก็ตามนั้นแหละครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกอะดิว่าทำไมมันถึงสี่ดาว <laughs> เพราะเขาทำมาสี่ดาวอะครับ เหมือนจะตอบกวนๆแต่ไม่กวนแต่มาแล้วครับ มาก่อนเลยห้าดาวตัวแรกอันนี้จะเข้าโซนสองร้อยใบแล้วนะโอ้โหถามจริง เอ้ยสองร้อยใบแล้วเนี่ยมันไวจัดเลย โอ้โหแล้วนี่ไม่มีอะไรเลย ให้ลบบัฟมันเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ลบยากเกินใช่ไหม collab อีกทีตอนไหนอ๋อน่าจะประมาณกลางๆปีครับ โอ้โหหนักจัด เซนิสึมีไฟกับแสงสี่ดาวจะร้องใช่ครับผม ตามนั้นแหละเฮ้ย ถามจริง อันนี้อันนี้ถึงสองร้อยใบยังเนี่ย ตัวแรกต้องมาแล้วแหละตัวแรกต้องมาแล้ว rate มันอยู่ที่แสงใช่หรอ โอ้โหเงียบจัดเลยสวัสดีคุณซาเปซีเปครับผม รอบหน้าจาก collab วันพีซไหมไม่แน่ใจครับผม บอกไม่ได้ครับสวัสดีคุณไปยิ้มเอ้าไปยิ้มหัวเราะซะแล้ว เพื่อจะ ได้เอาไป up skill ห้าดาวครับ นั่นก็ด้วยครับ นั่นก็ด้วยแหละเป็น มอนใหม่ๆเขาทำประมาณนี้อยู่แล้วนะสำหรับมอน collab อะ ชอบมีตัวสี่ดาวอะ แล้วก็แสงมืดจะไม่ได้มาห้าดาวสองตัวครับส่วนมากจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เป็น สี่ดาวแล้วมันไม่มาวะ ผ่าน้อยไม่กลัว กลัวไม่ตรง rate เหรอ นี่ไม่มาเลยวะ เดี๋ยวเรายังไงวะเนี่ยไม่รู้เราไปต่ออย่าหยุดยั้งเนี่ย แบบใหม่มันมันก็เร็วดีนะ มันก็เร็วดีแต่มันเร็วเกินไปหรือเปล่าดู <laughs> ปวดหัวใจเหลือเกิน โอ้โห ดูดิ อย่างน้อยผมก็ได้เกียวเมย์ได้ทุกคนอยู่แล้ว แสงมืดผ่าสี่ครั้ง เต๋าแสง โลโบแสง เซนิสึแสง เดอะวิเชอร์แสงเลยครับ ดีใจไหม ถ้าดีใจก็ดีใจ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลแชท rate ออกอย่างเวอร์ ใช่ แบบใหม่เหมาะกับ ตอตอมอสตรีมเมอร์แหละครับ ใช่ไหม เหมาะกับคนรวยอะครับ สตรีมเมอร์คนจนๆอะผมก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ดูดิ มันเร็วเกินไปอะเนี่ย โอ้โห ถามจริง ห้าดาวมาก่อน ตัวแรกนี่กี่ใบแล้วเนี่ย จะสามร้อยใบแล้ว ฮัลโหล แต่เมื่อกี้ใครบอกว่าสองหนึ่งสองแบบไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรา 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 เราออกไปหายใจนิดนึงแป๊บนึง เราอยู่ที่ไหนนะ เราอยู่ที่บ้านเรานะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ วิท-วิวัฒนาการ อ๋อ เขาวิวัฒนาการโชว์ ตกใจนึกว่าเขาได้ โอ้โห ห้าดาวธรรมดายังไม่เจอ ใช่ ห้าดาวธรรมดายังไม่มาเลย ได้มาตัวเดียวไง ตัวไหนครับผม ไม่มีห้าดาวธรรมดาเลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มันไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ หมายถึงได้ตัวอะไรมาตัวเดียวใช้ไม่ได้นะผม วิเชอร์แสง วิเชอร์แสงคือตัวไหนอะ วิเชอร์มันมีหลายตัวดิ แต่แก๊งวิเชอร์ก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะ มีน้อยอะ บอกแล้วแอดมินมันปรับ rate เอ้า เฮ้ย อันนี้ไอ้อันนี้กระตุก อันนี้ห้าดาว นี่ไงมาแล้ววะ เฮ้ย แอมเบอร์ดี ดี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 นี่ไง ผมไม่มีตัวศาสตร์มาแล้วครับแชทตัวแรก กว่าจะมาเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเก้าสิบใบ <laughs> แกรอ แกรอสีไหนอะ แกรอมันมีหลายสีอะดิ แต่ว่าก็เล่นใช้ยากทุกสีนะ มาแล้วครับแชท เอมเบอร์ว่ะ ตัวนี้ดี ของดี ศาสตร์ ศาสตร์หอตึงๆมาก ใช่ ตัวนี้ดี ศาสตร์หอตึงมากเลย จริงๆ อาร์ ที เอ ก็เล่นได้นะตัวนี้ มาแล้วว่ะแชท ดวงผมมา <laughs> ตรง rate เป๊ะ <laughs> จริง rate มันคืออะไรวะเนี่ย เรามาหาอะไรกันวะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ตรงก็ได้ ขอแบบพวกเทมนงเทมน้ำอะไรเงี้ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวหมุนก่อนดิ เดี๋ยว ไม่ซื้อยาคูให้หน่อยเหรอ ซื้อยาคูมาหน่อย ฮัลโหลเพื่อน ของดีผมเอาลงหออย่างแรงใช่ ซื้อยาคู เอามาแล้ววะ มาแล้ว ซื้อยาคู ไอ โอ้โห ทันจิโร่ คาบาโดะ <laughs> เอ้า ผมยังไม่ได้ทันจิโร่ ทันจิโร่ธาตุน้ำ โอเค อันนี้คือได้ครบแล้วจริงๆนะผม เปลี่ยนจาก ป้าน้ำเป็นเทมน้ำได้ไหมเหรอ ผมก็อยากได้เทมน้ำเหมือนกันนะดิ โอ้ อันนี้ได้อยู่ ฟ้าผ่าขอลุ้นเลยกันนะครับ เพราะผม มีตัวที่อยากได้เยอะแยะมากมายเลย โอ้โห เหงาว่ะ อันนี้เข้าโซน เข้าโซน สี่ร้อยใบแล้วนะ ควรมาสองตัวดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะมาแบบรัวๆเลยครับ มารัวๆแบบติดๆกัน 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 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนกดข้ามไปแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่กระตุก โอ้โหไพ่ไอ้นี่กระตุกหรือเปล่า คิดไปเอง แต่มาธาตุน้ำได้นะ ถ้าไม่กระตุกอะเรียบร้อย สี่ดาวไปแล้วดิ สี่ดาวสองตัว แล้วก็ โอ้โห มันไม่เปิดประตูวาร์ปเลยวะ <laughs> ไม่เปิดประตูวาร์ปเลย โอ้โห กินคิ ขอตัวสีขาวด้วยวะ อยากได้ตัวสีขาวอะ สี่ดาวธาตุแสงอะครับ โอ้โห เหงาจัด ไปเลย อันนี้เรายังเจ็บอยู่หนึ่งนะ สี่ร้อยมันควรจะมาตัวหนึ่งแต่ไม่มา มาแค่ตัวเดียวมันควรจะมาสองตัว โอ้โห หนักจัดแล้ว ไม่มีปีกเหรอแอด มีครับ มี เออ ผมกางปีกดีกว่าไหม เออ กางปีกกางอาณาเขตก็ได้ครับ จริงๆผมยังไม่กางแล้วกัน ผมว่าผมจะไปกางธาตุไฟว่ะ เพราะว่าตัวธาตุไฟผมอยากได้ทั้งไอ้นี่เลยอ่ะ เนไอ้นี่ก็อยากได้ เนซึโกะก็อยากได้ ผมจะไปกางธาตุไฟไง เออ เดี๋ยวค่อยกางธาตุปีกธาตุไฟแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปิดตรงนี้ก่อน แสงมืดกี่ใบ แปดสิบแปดใบครับ แสงมืดมีตรงนี้ สี่สิบสามใบกับตรงนี้ สี่สิบห้าใบ แปดสิบแปดใบครับ ขออนุญาตกางธาตุไฟแล้วกัน ได้อะไรไปมั่งครับ ได้เอมเบอร์ตัวเดียวครับ เวโรนิก้าน้ำอะมาว่ะแชทนี่แหละ ทัน ทันไฟ ทันจิโร่ธาตุไฟ เออเฮ้อเอ้ย ไอตัวนี้มันห้าดาวใช่ไหมแชท มาว่ะ จะได้สื่อธาตุน้ำ ห้าดาวหนา เออ เนี่ยเห็นไหมผมไม่ชอบเลยอ่ะ ผมไม่ชอบผ่าแบบนี้เลยอะครับ คอมทูอาร์ตผมไม่ชอบแบบนี้เลย ผมอยากได้แบบเก่ามากกว่า เป็นแสงสี่ดาว <laughs> ธาตุน้ำอ่ะ ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย อันนี้ถือว่ายังอยู่ใน rate หรือเปล่า แต่มันเกิน rate ไปแล้วนะ ห้าร้อยใบได้สองตัวก็ถือประมาณสองร้อยห้าสิบใบอ่ะ ได้ตัวหนึ่ง ตรงนี้เราหวังสักห้าตัวนะครับ ตอนนี้มาสองตัวแล้วนะ มาสองตัว ธาตุน้ำสองตัวเลยวะ ทั้งเอมเบอร์ ทั้งเซนนิสึเลย แสงมืดหกสิบเอ็ด ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมถึงหกสิบเอ็ดอะครับ เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ย ผมนับผิดเหรอ แสงมืดหกสิบเอ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปนับกันครับ ขออนุญาตเปิดตรงนี้ก่อน เออ ผมอาจจะ ผมอาจจะนับผิดก็ได้มั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ อึ๊บ อาจจะนับผิดขอประทานอภัยด้วยครับผม อ่า สอง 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 ศูนย์ รวมจากกิจผมได้มาสองป้าน้ำกับทันลมเลยเหรอ นี่อย่ามาแล้ววะ ขอทันไฟ ขอทันไฟ อยาก อยากเล่น อยากเล่นทันจิโร่ไฟ เข้ามาเดี๋ยว up skill เล่นตัวแรกเลย โอ้โห ห้าร้อยใบวะ เข้าสู่โซน ห้าร้อยใบแล้ว โอ้โห เหงาจัด แต่ว่าได้เซนิสึธาตุน้ำมานะครับ หนึ่งตัว โอ้โห เหงาจัด ขอเออไอ้แต่เหมือนกระตุกนะเนี่ย ไอ้เหมือนเหมือนมีโอกาสออกห้าอ๋อ มันน่าจะกระตุกเจนใหม่ตัวแรกเนี่ยแหละ กระตุกเจนใหม่ เอามาวะ ทันไฟ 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 ทัน ทัน โอ้โห ทันจริง <laughs> ทันจริง ทันใจแน่นอน บ้าบอ ขอสีแดงไม่ได้เหรอ ต่อย เงาเงาเศร้าๆหน่อยครับ สี่ร้อยใบ หัวนี้มันไม่น่าจะใช่ปะ ดู แล โอเค เฮ้ย มันจะขาดทุนไปตัวหนึ่งนะเนี่ย เราหวังห้าตัวเนี่ยเราได้กี่ตัวอีกเนี่ยสองตัว <laughs> เจ็บจัด ไป โอ้โห เหงาจัด เดี๋ยวเดี๋ยวพักพักเบรกตัดเลี่ยนก่อน ตัดเลี่ยนก่อนทีหนึ่ง ขอสามครั้งไม่ผ่าแล้วกันนะครับ ตรงนี้ สามครั้งไม่ผ่า โอเค ตัดเลี่ยนก่อนแล้วมาเลย โอ้โห ผ่าจริง สี่ครั้งแล้ว สี่ครั้งไม่ผ่า ขอทันจิโร่ โอ้โห คอลแลบออกยากอยู่แล้วเนี่ย แค่ตัวสีดาวผมว่ามันยังออกยากเลยนะ ฮึบ โอเค ใช่หรือเปล่า ขอหลุดเลทก็ได้ แต่ขอแบบตัวใช้งานหน่อยอะ ผมมีตัวอยากได้อยู่หลากหลายตัวเลย โอ้โห ไปเลยแล้วกัน โอเค <laughs> ก้าวหางธาตุน้ำ โอ้ เอามาวะ อ่า ขอ ทันจิโร่หน่อย อึบ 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 โอ้ มาแล้ว ทันจิโร่จริง แต่เป็นธาตุลมมาดิ <laughs> เป็นธาตุลมมาดิ จริงๆธาตุลมมันก็เล่นได้นะ กับทีมเราอะ แต่ว่ามันเป็นธาตุลมอะแชท มันเป็นธาตุลมมาดิ เราไม่ได้อยากได้ธาตุลมอะ เออ เราไม่ได้อยากได้ธาตุลมอะ อยากได้ธาตุไฟอะดิ เก้มาก <laughs> ทันจิโร่ สามตัวแล้วครับ สามตัวแล้ว อยากได้อีกสักสองตัว เราจะตรงตามเลทพอดีนะ ออกมาพักหายใจหายคอนิดนึงครับ ฮึบ อืม ว่าจะกดทีเผลอ แต่มันไม่เผลอให้เราอะดิ ทีมรับเราอยู่ยากทุกวันนี้จริง ทีมรับเราอยู่ยาก มากๆด้วย โดยเฉพาะแก๊งเซนที่สื่อมาเนี่ย แต่ว่าผมไปดู damage มาแล้ว โชคดีที่ damage มันไม่เล้าใจอย่างที่ใครๆคาดหวังกันสักเท่าไหร่ ถ้ามันแรงเล้าใจมากกว่านี้ เรา เราน่า เราน่าจะหน้าสั่นหน้าชามากกว่านี้ <laughs> เฮ้ยชึบ โอ้โห ขอรุนเลทหน่อยได้ปะขอห้าดาวหน่อยห้าดาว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 โอ้โห ไม่เป็นไรไอตัวนี้มาเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกคินคิแสงมาให้เราไงเออมันก็เลยมาเยอะครับ โอ้โหเหงาจัดได้กี่ตัวแล้วได้สามตัวครับคุณไมมินสวัสดีคุณไมมินครับผมได้สามตัวครับ ได้ collab มาสองตัว ได้ทันลมกับ เต็นน้ำโอ้โห ไม่นับสี่ดาวนะ สี่ดาวมันออกเกินกาดอยู่แล้ว แล้วก็ได้เอเบอร์มาตัวหนึ่ง โอ้โห หมุนหน่อยหมุนหมุนหมุนโอ้โหมันไม่หมุนเลยวะ หักจัดเราอยากได้อีกสองตัวดิ อันนี้กระตุกอ่ะอันนี้น่าจะห้าดาวอ่ะ เอาค้างตัวเองไว้ก่อนมันดูยากดีเนี่ยกระตุกตัวแรกเลยส้วม ส้วมแดง ปึ๊บ โอ้โห ทีมนี้พูดได้แค่คำเดียวว่าโอ้โหโอ้โห <laughs> ขอเปลี่ยนบรรยากาศ ออกไปสูดอากาศโลกภายนอกก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่นะครับผม หนูไม่ได้เลยได้แต่พุดดิ้งน้ำกับจอมเวทไฟเหรอ พุดดิ้งไอ้แต่พุดดิ้งน้ำเล่นเล่นได้อยู่นะพุดดิ้งน้ำอ่ะ ไปกันต่อโอ้โหไม่หมุนเลยเปิดกี่ใบอ่ะคุณไม้เปิดไปกี่ใบอ่ะได้ฟินิกซ์มืดมาเฮ้อท้อใจอุ้ยคุณสุขสันต์ ดีบอกดีกว่าไม่ได้นะดีกว่าไม่ได้นะครับผม ได้ห้าดาวแสงมืดก็ถือว่าโอเคแล้วถือว่าตึงแล้ว โอ้แต่ว่าอันเนี้ยขอเปิดปากตูก่อนหน่อยแล้วถ้ามันโอ้โห ท้อเท <laughs> สิ้นหวัง เออมาว่ะ ทันไฟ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 โอ้โห หมูป่า อ๋อหมุนหมุนอีกรอบนึงโอ้โหไม่หมุนอ่าเลยเปิดแปดสิบใบอ๋อโอ้โหเปิดสิบใบแปดสิบใบแล้วได้ แล้วได้สองตัวนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับดวงดีมากเลยนี่ผมเปิด แปดร้อยใบเนี่ยเพิ่งได้สามตัวเอง เปิด แปดสิบใบได้สองตัวถือว่าต้องดีใจแล้วล่ะครับ นี่ไง <laughs> นี่จะเข้าโซนแปดร้อยใบแล้วนี่ไงแปดร้อยใบได้สามตัว กดเพิ่มเรทไม่มีประโยชน์หลอกมันให้กดไปงั้นเปิดไปสองร้อยใบไม่มีห้าดาวเลยท้อใช่ไหมพอกันนี่ไงผมเปิดแปดร้อยใบได้สามตัวเองอะ น่าจะพันใบน่าจะได้สามตัวไปเนี่ยฮัลโหล ไม่นะ ไม่นะพันใบจะมาได้สามตัวแบบนี้ไม่ได้อึ๊บ โอ้โห แต่ว่า จะดีใจกว่านี้ถ้าได้ตัวที่อยากได้ใช่ ผมอยากได้เทนทันทันจิโร่ธาตุไฟแต่มันมาธาตุอะไรก็ไม่รู้อะ มาธาตุลมมาดิครับ แล้วผ่ามาใหม่ผมไม่ชอบเลยอะ มันไม่ค่อยได้ลุ้นสักเท่าไหร่ ได้เซนิสึลมกับอิโนสุเกะน้ำมาดีใจด้วยครับผมฮึบ หกร้อยใบออกสิบเอ็ดตัววันนี้ได้ collab สามตัวดีใจด้วยครับผมสวัสดีคุณโอ๊ตครับผม เออลืมไปอีกตัว ยูจิไฟยูจิใช่ไหม นี่ครับผม หนึ่งพันใบจะได้สามตัวแล้วเนี่ยดูทรง ให้จริงนะเนี่ย เฮ้ย ใช่หรอ ใช่ไหม ไม่นะ เอ่อน้องหมวย อย่างน้อยๆต้องอีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งหนึ่งร้อยใบสุดท้าย โค้งสุดท้ายครับผม โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย เมื่อเลทออกยากขึ้นปะเทียบกับเมื่อวานสี่ร้อยใบผมห้าตัวแล้วไม่รู้เหมือนกันครับ เราคิดไปเองอะดิฮึบ รูปโปรไฟล์พี่ไมค์สวยอะ ชมเขาซะแล้ว แต่เขาก็ลอยกันพอดี เอ้ยมาแล้ววะ ทันไฟทันไฟทันไฟทุกอย่างเรื่องเงียบเรื่องเงียบเลยทันจิโร่ไฟทันไฟทันไฟให้หน่อยทันจิโร่ทันจิโร่โอ้โหเจดิสึ โอ้โหอันนี้ไม่มีเปิดประตู ไอมงมาด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ลอยกันพอดีฮึบ โอ้โห หลังๆมาเริ่มจะไม่ลุ้นแล้วนะเนี่ยผ่าแบบไม่วงกลมเนี่ย หนักจัดเลยวะ มาวะขออีกตัวหนึ่งนะขออีกตัวหนึ่งคอลแลบอะ ขออีกตัวหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ อ่ามาแล้วเนนาวน้องเนนาวมาแล้วแชท ถือว่าได้ตรงตามที่เราอยากได้ครับผมแต่ว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมเห็นคนเล่นแล้ว <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตอนแรกผมอยากได้มากเลยนะตัวเนี้ยเพราะว่าเป็นไทยเลือดนะครับ อาจจะรอปรับก่อนอาจจะเล่นกับเราได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออ <laughs> แต่อย่างที่บอกอะตัวเนี้ยมีคนบ่นเมื่อกี้ <laughs> อี เอ็กซ์ ปุ๊บเสียเลือดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> limited ใช่ผมนี่เลยโอเค ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็คือเท่าทุนนะดิ อันนี้ยังขาดทุนอยู่นะ ใน collab นี่ตัวไหนน่าใช้มั่งคะ อืมตระกูลเซนิสึครับ ถ้าเล่นทีมเร็วๆอ่ะนะ limited ไว้ก่อนใช่ถ้าเล่นทีมเร็วๆอ่ะตระกูลเซนิสึเล่นได้เกือบทุกตัวเลยครับ ผมว่าทันจิโร่ก็พอจะเล่นได้แล้วก็เนซุโกะบางตัวเท่านั้นฮึบ ทันแสง <laughs> ทันจิโร่เล่นได้ผมว่าธาตุไฟก็เล่นได้ธาตุลมก็เล่นได้ครับถ้าทีมเร็วอะนะ เล่นได้ โอ้โห ได้แค่ตัวเก่าๆสวัสดีคุณแบ็คบีเดียวครับผม ไอจิโร่ห้าดาวอ่ะผมว่าเล่นได้หมดเลยเนซึโกะก็เล่นได้ เป็นบางตัวเอาวะส่งท้ายส่งท้าย ขอทันจิโร่ธาตุไฟ ทันไฟทันโอ้โห ทันน้ำ เรียบร้อย หนึ่งพัน ใบนะครับผม สรุปผลประกอบเกลือสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปในโซนถัดไปนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะครับ สี่ตัวนี้เนาะ สี่ตัวนี้นะครับ สำหรับ หนึ่งพัน ใบนะ ถามว่าได้ไหมก็ถือว่าไม่แย่นะแชท เพราะว่าตกเฉลี่ยแล้ว สองร้อยห้าสิบ ใบนะครับ หนึ่งตัวใช่ไหมอืม ก็ถือว่าไม่แย่ครับ ถือว่าไม่แย่ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชื่นชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ